โอ้แม่เจ้า อดีตนักร้องสาวซื้อเรือน้ำมันลำใหญ่พร้อมสลักชื่อตัวเอง แพทพิรยาสิงหะ น้องสาวของนางเอกชื่อดังแคทซอนยาได้สร้างความฮือฮาอีกครั้งด้วยการโพสต์ภาพอวดเรือน้ำมันลำใหม่ ข้างเรือมีการสลักชื่อเธอกับแฟนชาวฟิลิปปินส์ไว้ว่า ฟิลิเป้พิรยา
I don't need no light to see you shine.
เธอสวยและรวยมาก ธุรกิจใหม่ก็ปังปัวสมกับเป็นลูกสาวตระกูลอสังหา รูปที่เธอถือหมวกโพสท่าบนเรือก็ดูเท่มีพลังสุดๆ เชื่อว่าหลายคนต้องคุ้นตากับแพทแน่นอน เพราะเธอคืออดีตนักร้องคู่หูพี่สาวแคทซอนยา
ลักพาตัวเธอเข้ามาลักพาตัวเอาคำว่ารักพาตัวกับใจฉันไป
มาตอนนี้กลายเป็นเจ้าของกิจการแล้ว โดยแพทมีแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเองที่วางขายไปทั่วโลก จะเห็นว่าเธอใส่ชุดลงโซเชียลส่วนตัวบ่อยครั้ง พร้อมเครื่องประดับราคาแพงที่ต้องร้องว้าว รวมกับเครื่องหน้าสวยคม ตากลมสะกดใจยิ่งทำให้แพทดูมีออร่าขึ้นไปอีก
Ooh, these minefields that I walk through.
เรียกได้ว่าดูกี่ทีก็ไม่เบื่อมองผ่านๆแพทมีความคล้ายใหม่ดาวิกามาก ก็ต้องยอมรับว่าดูแล้วเหมือนจริงๆ หวานคมทั้งคู่ ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะแพทเป็นลูกเสี้ยวอินเดียนั่นเอง ได้ยีนเด่นของพ่อแม่แบบลงตัวไปหมดทุกอย่าง โมเมนต์ครอบครัวสิงหะอยู่กันพร้อมหน้าทำเอาหลายคนคอมเมนต์ชม ว่าหน้าตาดีตั้งแต่รุ่นพ่อแม่จนรุ่นหลานเลยค่ะ
จะอยู่ด้วยกัน กระทั่งใน
และบ้านนี้เขาก็อู้ฟู่มากเป็นเจ้าของธุรกิจอสังหาให้เช่าหลายที่รวยแบบไม่กังขา อีกทั้งตอนนี้แพทกับสามีก็จับมือพากันสร้างอนาคต แพทได้เผยว่าเธอถูกฟิลิเป้ตามจีบ หลังคบกันถึง สี่ ปีก็ตกลงปรงใจลั่นระฆังวิวาห์ชุดเจ้าสาวสวยงามสมเป็นไฮโซโก้เก๋ ทั้งคู่ขยันเติมความหวานไม่พัก คุณฟิลิเป้ไม่ยอมให้ดอกไม้ขาดมือภรรยาเลยจ้า หอบมาให้ช่อเบิ่มๆตลอด
To make those rainbows in my mind when I think of you sometimes. Oh.
ดินเนอร์ไม่เคยขาด จับมือไม่เคยห่าง in love ขั้นสุด เอฟ ซี confirm baby น้อยต้องมาเร็วๆนี้ชัวร์เลยจ้า แพทตั้งใจทำงานสร้างครอบครัวมาก จนแฟนๆ คิดว่าเธอจะไม่มาทางศิลปินซะแล้ว ซึ่งก็ไม่ใช่เสียทีเดียว พอล่าสุดแพทยังโชว์พลังเสียงหวานที่เคยตกหัวใจใครหลายคน เมื่อครั้งยังเป็นดูโอกับพี่สาวชวนให้คนฟังคิดถึงวันวาน
เพราะฉันเพิ่งบอกรักไป และเขาก็
ได้ยินเสียงเพราะๆของแพทที่รวมเข้ากับความสวยสง่าดูเพลินจนไม่อยากเปลี่ยนช่องกันเลยค่ะ เห็นแพท happy ชีวิตดีๆแบบนี้ทำเอาหลายคนอยากลองเป็นเธอดูสักวัน ต้องฟินจนไม่อยากตื่นแน่นอน ส่วนตอนนี้ขอเป็นแฟนคลับคอยแสดงความยินดีไปก่อนนะคะ นักร้องในดวงใจมีความสุข ชาวเราก็พลอยมีความสุขไปด้วยค่ะ